ไป
มันเป็นที่พื้นที่ของเขานะพี่
ได้เข้าใจแต่พี่อย่าไปทำอย่างนั้นมันไม่ดี
ทำยังไงผมบอกพี่ดีๆผมบอกว่าพี่มันรับไม่ได้ตรงนี้มัน
ก็เข้าใจ มันไม่มีทางหรอกรับไม่ได้แท็กซี่ในกรุงเทพมันรับได้หมดแหละพี่
ผมเข้าใจว่ามันรับได้พี่แต่ว่าตรงนี้มันเป็นที่ส่วนบุคคลของเขามันไม่ได้ถนนพี่
ครับ
ไปเถอะ
ก็เนี่ยถนนแล้วเนี่ยผมอยู่ถนน
ถ้าโอเคถนนนะถึงไม่ว่า
เนี่ยโอเคผมอยู่ถนนโอเค
ของเขา
อย่าทำกันอย่างนั้นพี่มันไม่ดี
ผมทำอะไร
ไม่อย่ามาสั่งห้ามสิว่ามันทำไม่ได้มันรับไม่ได้ได้ไง
พี่มันรับไม่ได้ที่ถนนน่ะมันรับได้
มันรับได้หมดแหละพี่แท็กซี่
แต่ มันพื้นที่ส่วนบุคคลเขา
ผมมาส่งลูกค้าโอ้พี่
มันพื้นที่ส่วนบุคคลเขา
อย่าไปทำอย่างนั้นพี่
รถมันติดไปเถอะไปเถอะขอ
ไม่แต่อย่าไปสั่งห้ามเขา
ไม่มันรับไม่ได้พื้นที่เขาพี่ขับรถพี่ก็น่าจะรู้
แท็กซี่เนี่ยป้ายเหลืองนะพี่ถูกคนนั้น รู้ผมรู้หมดแหละ
พี่เอาไหม
ฮะ
จกปากซอยพี่มาผมเองมา
เอาได้พี่จะทำอะไรพี่จะทำอะไรได้หมดนะ
ไป
ได้เลย เฮ้ยพี่ทำเอาพี่ทำอะไร มาทำร้ายรถผมนะครับพี่คนนี้นะครับพี่คนนี้นะครับ พี่คนนี้นะครับมาทำร้ายรถผมนะครับ พี่คนนี้มาผลักรถผมมาดึงประตูมาทุบมาทำกระจกรถผมนะ พี่โทรแจ้งตำรวจหน่อยนะครับพี่ โทรแจ้งตำรวจ